โลทุกคนตอนนี้นะคะ ก็กำลังจะไป Dubai Airshow ก็อยู่กับน้องฟ้าจ้ะวันนี้ฟ้าไปทำหน้าที่เป็น marketing ให้พี่ครีมนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะเตรียมตัว print name badge จ้ะ name badge เราต้องปริ้นไปเองนะทุกคน เข้าอีเวนต์ปกติแล้วอ่ะเขาจะมีให้ปริ้นหน้างาน แต่บางอีเวนต์ที่เขาไม่มีเขาจะบอกมาในอีเมลเลยว่าให้ you print ไปด้วย อันนี้เราก็เสียค่าเข้าอยู่ที่ประมาณ สามพันกว่าบาทนะ Airshow รอบนี้ไม่ไม่ฟรีนะ ไปดูกันว่าจะเจอนวัตกรรมหรือว่าเจอเครื่องบินอะไร อัปเดตข่าวสารสายการบินนะคะ
แถวยาวมากนะคะ เราก็จะมีเป็นหนังสือไกด์นะคะ ว่าตรงไหนมีอะไรบ้าง
อันนี้คือมหาลัยการบิน Emirates ถ้าใครสนใจก็ติดต่อพี่ครีมมาได้นะคะ ใช่ อันนี้เป็นมหาลัยนักบิน
ถัดจาก Emirates มาก็จะเป็น Etihad เลยนะคะ มาค่ะ เป็นเครื่องบินที่แบบว่า อ๋อ บรรทุกเครื่องบินอีกครั้งหนึ่งข้างใน อันนี้เป็นสายการบินของ saudi นะคะ Welcome to Saudi นะคะ ชาก็ต้องเข้าแล้วหนึ่ง ตอนนี้นะคะกำลังจะเข้าไปที่ Airbus สามห้าศูนย์ไปเข้าไปดู
อันนี้น่าจะเป็นรุ่นที่แบบรักโลก